Okay, let's go.
CBR 650R รถสปอร์ตบิ๊กไบค์ขี่ง่ายใช้งานง่าย แถมประหยัดอีกต่างหาก ลองมาดูรายละเอียดกันครับ นี่ คันนี้นะครับ รถจดปี 2019 เลขไมล์34,000 กิโล เอาราคากันไปที่ 169,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญสุดๆนะครับสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย เลขไมล์เพียงแค่ 34,860 กิโลแท้ แรปสติกเกอร์ลายฉลามอย่างเท่มาให้ทั้งคัน ถังน้ำมันทำลายเคปล่าน้ำทั้งใบสวยๆกันไปเลย ยางสวยๆ พร้อมใช้จานดิสสวยผ้าเบรกเต็ม ท่อแต่งมิ้วสวยๆ เสียงเพราะๆ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้ครบ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเจ้า CBR 650R คันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ของเดือนนี้เพียบเลย รับประกันนะครับ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านแน่นอน แคปรูปเข้ามาสอบถามกันได้ แล้วพบกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ